มาจุใจมาอิ่มท้องกันบ้างกับร้านก๋วยเตี๋ยวตาจุ้นที่เมืองสองแควร้านนี้เขาบอกว่าเป็นขวัญใจของนักเรียนนักศึกษาทีเดียวครับ
ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะครับมีทั้งเส้นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อหมูแล้วก็ตับให้ล้นชามแบบจุกๆเลย
โอ้
ก๋วยเตี๋ยวตาจุ้นอยู่ในซอยดำริพัฒนาจังหวัดพิษณุโลกแม้ว่าร้านจะเล็กๆนะครับแต่ลูกค้าเนี่ยแน่นร้านตลอดเพราะว่าหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันอร่อยให้เยอะแถมราคาถูกกลายเป็นขวัญใจเด็กๆนักเรียนนักศึกษากันหมดสองสามีภรรยาเจ้าของร้านนะครับเล่าว่าเมื่อ 20 ปีก่อนเคยเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวแถวทางเข้าตลาดบ้านคลองอำเภอเมืองพิษณุโลกเมื่อก่อนเนี่ยโอ้โห 20 ปีก่อนขายชามละ10 บาทเอง
ค่ะ
แล้วก็หยุดขายก๋วยเตี๋ยวไปเปิดร้านซักรีดเสื้อผ้าปรากฏว่าต่อมากิจการซักรีดเนี่ยมันเริ่มซบเซาก็เลยกลับมาขายก๋วยเตี๋ยวอีกครั้งแล้วกลับมาขายครั้งนี้ขายราคาปกตินะครับแต่จะเน้นให้ปริมาณมากกว่าร้านอื่นๆเพราะว่ากลุ่มเป้าหมายส่วนใหญ่เป็นนักศึกษาคือเด็กๆเนี่ยเขาบอกว่าจะกินจุกินเยอะกินเก่งก็เลยให้เยอะแต่คิดชามละ40
ค่ะ
บาทเท่านั้น สำหรับเมนูที่ลูกค้านิยมจะสั่งกันนะครับมีทั้งก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟก๋วยเตี๋ยวต้มยำก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเท่านั้นยังไม่พอใครบอกว่าเบื่อก๋วยเตี๋ยวแล้วนี่
โอ้น่าทานมากนี่เป็นเมนูสุดโปรดเลยนะคะข้าวซอย
ข้าวซอยใช่ข้าวซอยก็มาเขาบอกอร่อยเหมือนกันนะครับเนี่ยนะฮะไม่เกิน60 บาทนะครับไปอุดหนุนกันได้ก๋วยเตี๋ยวตาจุ้นครับ